สวัสดี EP ใหม่ของ r e s b a b l e นะครับผม ฮะ นะวันนี้ผมก็จะมาให้ดูอีเวนต์ใหม่นะครับผม จะมีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูที่การเล่น ชื่อของมันก็ชื่อว่า Soldier Graduation นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่า ทหารสำเร็จการศึกษานั่นเอง โอเค อันนี้คือเหรียญที่จะ boost พลังโจมตีพลังป้องกันและความเร็วนะครับผม ก็พวกนี้ก็เอามาให้เรา reboot ของต่างๆ reboot ปืน reboot ปืนความแรง reboot ความแข็งแรงของเราอะไรประมาณนี้ ความเร็วอะไรประมาณนี้ อันนี้คือ พิสูจน์ตัวเองใน การเป็น ทหารฝึกหัดพลทหารและทหารผ่านศึก อันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่2ของ นี้แล้วนะครับ ผมเล่นถึงสัปดาห์ที่2ครับ โอเค จะมีปืนอะไรกันบ้างก็จะไปดูกันเลยครับ ปืนแรก ปืนกลทหารผ่านศึก เดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> ปืนกลทหารผ่านศึกนั่นแหละ คือ Lambo SX นะครับ นี่ไอตัวนี้ ปืนนี้ก็ขี้โกงด้วยนะครับไอปืนนี้ก็จะ พลาสมา shotgun โอ้โห มีลูกซองรัวด้วยปัดโท หมาป่าเหล็ก ไรเฟิลซุ่มยิง แล้วก็ปืนไอ้นี่ ปืนพกอะไรนะไม่รู้ชื่อ ปืนพกแอสติ ละมั้ง ทหารผ่านศึกละมั้ง เฮ้ย ผมถึงพลทหารนะครับผม สับอีเวนท์ที่2แล้ว อันนี้ก็คือรางวัลแจกนะครับ โอ้สวัสดีครับปืนใหม่ สวัสดี เนี่ยผมได้แน่นอนครับ จะเอาลงใน <laughs> คาบที่3จะเอาลงในอีเวนต์สุดท้ายแหละครับไอ้ปืนอยู่กลางๆนี่ครับ จบอีเวนต์นี่ อีเวนต์ที่3 แจกไอ้กลคู่ด้วยนะ ก็ไม่ค่อยเละ ก็ดีอยู่นะครับ ไอ้กลคู่นี้ก็ กลางไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ โอเค ผมจะมารีวิวไอ้แบ็คลินเคิล แบ็คลินคาร์ด นะครับ ส่วนหัวนะครับผม เอ้ย เอาปืนก่อนก็ได้กัน damage 2บล็อก ระยะ 2 ระยะ 3บล็อก ความแม่นยำ4เต็มเลยนะครับ ความคล่องตัวอีก4นะครับผม ส่วนหัวนะครับก็จะ เพิ่มระยะการยิงของอาวุธปืนพกเดี่ยว 10% นะครับผม ส่วน body ของมันนะครับผม เพิ่มอัตราการยิงของปืนพกเดี่ยว 25% นะครับ โอเค ไอส่วนขานะครับ ก็จะเป็น ลดความเสียหาย 25% 25% 25% จากเหรียญกับดักนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับ ว่ามันจะดีหรือเปล่า เอาขอเป็นด่าน The Rocket นะครับ เร็ว นะ โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม โอเค ไม่มีอะไรละ ว่ามีใครมานี่แหละ ปืนนี้นะครับก็จะเป็น ไม่ได้พูดเลย มาจากไหนวะ ปืนนี้จู้จู้ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ลืมพูดเมื่อกี้ ปืนนี้นะครับก็จะเป็น อันประเภทพวก ปืนลูกซองไม้แหละครับ คล้ายๆกันเลย ไม่ใช่ความแรงเท่ากับลูกซองไม้นะครับ จู้ โอเค แล้วก็ อันนี้เขาบอกว่า status 2บล็อกนะครับ ไม่น่าจะใช่นะครับ จะแรงกว่า2บล็อกประมาณ 3.5 นี่แหละ ไม่ถือว่าจะแรงสักเท่าไหร่ เอ้ย 3.5 ก็ตายแล้วนี่นะ3 นะครับ ไอ้ปืนลูกโม่ก็ประมาณ 2.5 โอเค ผมก็จะแบบนี่ดูนะครับ ระยะนั้นก็2นัดตาย นะครับ ระยะไกล 4 นัดตายครับผม โอเค ยิงบอสก็ไม่เข้าเลยสักเท่าไหร่ ก็ได้ของมา ให้ดูอีก2ตัวก็แล้วกัน ส่วนปืนมันดีมากเลยนะครับ ไม่ได้บวก status ถ้าบวก status ก็ยิงแรงไปใหญ่ เอ้า อีบักล็อกเก็ต รำคาญเจ้า เดี๋ยว เสือกตายอีก นั่นครับ 2 นัดตาย ครับ อย่าเข้ามาไอ้ลูกสอง นี่ เฮ้ย จะหลบทำไม นี่แหละครับ ปืน ถือว่าเป็น บันเดิลที่ดีไหม ก็ดี ดีมากๆเลยครับ จะมีลงขายในราคา 350 บาทนะครับ เซตนี้ ไอเซตพวกนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะผมไม่มีเงิน <laughs> ก็ซื้อเซตที่ถูกๆไปก่อนไง อันนี้น่าจะละวางขายอยู่นะครับ โอเค ก็จะเปลี่ยนเสียงกันไปเรื่อยๆนะครับ วันฮาโลวีนก็เป็นเสียงหนึ่ง วันคริสต์มาสก็เป็นเสียงหนึ่ง วันที่ไม่ใช่วัน ฮาโลวีน วันคริสต์มาสก็ เสียงตัวนี้แหละครับผม โอเค ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ Niw TV City นะครับผม ไอเพจตรงนี้ชื่อว่า <laughs> New VT ใช่ไหมครับ ก็กลับกันนะผมคิดฉายาไอ้ตัวนี้ได้ครับ โอเค จะเปลี่ยนกับ ไอ้เดี๋ยวผมจะ ชอบใส่ประจำนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับผม นี่ ดูดีขึ้นเยอะเลย <laughs> ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ NIW TV City นะครับ ถ้า กดไลค์ ถ้าชอบก็ติดตามผมนะครับผม <coughs> ฝากไว้กับตัวคุณด้วยนะครับผมดู โอ้ จะพูดว่าอะไรดี <laughs> ก็ฝากตัวได้นะครับ New TV City นะครับถ้า ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้า เฮ้ย เดี๋ยวบอกลืมบอกไปเมื่อกี้ เดี๋ยว เหมือน คงไว้อย่างหนึ่ง เดี๋ยวปืนนี้น่าจะ อันนี้นะครับผมจิมไม่ชอบสุดแล้วนะครับ ให้เขาลดลงมานิดนึงก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็โดนลดคุณภาพแล้วนิดนึง แต่ว่าก็ยังแรงอยู่ดีนะครับผม โอเค นะครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับผม